ดูค่ะ วันนี้คนหล่อพาทำอะไรไม่รู้ทุกคนเออเอาฟางไปให้งัวค่ะ ก่อนที่จะทำหน้าที่อย่างอื่นเพิ่นเพิ่นสิบ่เอางัวออกคอกว่าซั่นมื้อนี้เพิ่นสิให้เพิ่นอยู่ในคอกเอาเฟืองให้ก่อนอ่า เอาเฟืองให้แล้วเฮาก็สิไปดูแลน้ำสวนมะเงาะแม่นบ่เนาะบักเงาะเนาะมื้อนี้เนาะเอาลืมลืมมีดตัวล่ะ
น้ำหัว สองต้นสอง
ฮะ
เดี๋ยวเอาเที่ยวก็ได้
โอเคค่ะ ดูดูดูตอนนี้เรากำลังอ่าช่วยกันนะคะ เช้ามาก็มีภารกิจทำได้หลายอย่าง อย่างเช้านี้จะไม่เอาจะบ่เอางัวออกคอกปกตินี่สามโมงครึ่งเขาสิเอางัวออกกินหญ้าในป่าหมากม่วงในสวนเฮานี่ล่ะแต่มื้อนี้พ่อบ้านว่าซอยกันเบิ่งเพราะว่าฝนบ่ตกหลายมื้อแล้วพี่น้องฝนบ่ตกหลายมื้อแล้วต้องให้น้ำจังทุเรียนนี่เฮาเรียบร้อยแล้วเฮาพร้อมสายทุกอย่างเฮาให้เพิ่นเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเหลือสวนมะเงาะพี่น้องสวนมะเงาะเฮาก็ต้องไปดูแลเพราะว่าฝนบ่ตกมาเป็นสิบกว่ามื้อแล้วตกครั้งสุดท้ายวันที่สองเนาะอ่า ตอนนี้เฮาก็ต้องไปให้น้ำทุเรียอ่ามะเงาะก่อนสิไปก็ต้องหาเฟืองมาให้งัวก่อนทุกคน
โอ้ย
ถึงแล้วถึงไหนอะไร
โอ้ยบอกว่าให้
อ่า ช่วงนี้คนหล่อคนขยันก็สิเอาเฟืองไว้ให้งัวอยู่ในสวนยางพี่น้อง อ่า แล้วก็เพิ่นก็สิเปิดน้ำให้ทุเรียนตอนนี้ อ่า แล้วก็จั่งสิพากันมาเบิ่งสวนเงาะ ตอนนี้คุณสมบัติพาไปเบิ่งสวนทุเรียนจะเข้าช่วงที่เพิ่นเอาเฟืองให้งัวเฮาซะก่อน ตอนนี้เพิ่นกำลังสิเอาเอาเฟืองเฮานี่เพิ่นบ่พี่น้อง อ่า เฟืองในรถเฮานี่เอาไปให้งัวในสวนยางก่อนเฮาไปเบิ่งป่าทุเรียนก่อนพี่น้อง ช่วงนี้เพิ่นเปิดน้ำให้ทุเรียนแล้ว ก่อนที่จะมาเบิ่งสวนเงาะทางพี่พี่น้อง ไปดูสวนเงาะไปสวนทุเรียนก่อนจ้า ดูค่ะทุกคนก็แค่แค่ย่างมาเบิ่งว่าสปริงเกอร์เฮ็ดงานบ่แค่นั้นนะคะ อันนี้คือตอนนี้ให้น้ำต้นทุเรียนอยู่พ่อบ้านเอาเฟืองให้งัวนะคะเฮาจังสิไปเบิ่งสวนเงาะนำกันนะวันนี้ก็เข้าสวนอีกแล้วค่ะอ่ามาดูน้ำนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ แต่ละวันนะคะจะต้องมาช่วยกันยามมื้อเช้าจั่งซี้คุณสมบัติกับพ่อย่างได้นะคะย่างในสวนเนาะก็มาสำรวจน้ำคือว่านั่นล่ะว่าแต่ละหัวของสปริงเกอร์เฮ็ดงานดีบ่เนาะโอ้ยมาเบิ่งแล้วก็สวยงามพี่น้องเบิ่งแหน่ต้นทุเรียนเฮานะคะ ตอนนี้ก็กำลังสวยงามสปริงเกอร์ก็เฮ็ดงานตามที่เฮาจัดไว้เนาะเบิ่งยอดทุเรียนสวยค่ะสวยสวยชะลูดเลยเนาะอ่ากล้วยก็งามพี่น้องแต่ละต้นต้นทุเรียนเฮาก็ประมาณนี้นะต้องย่างเบิ่งนี่จังซี่ล่ะที่ว่าอ่าเป็นหยังตอนนี้มาย่างเบิ่งมันบ่หมุนนะเฮาก็ต้องมาเฮ็ดให้เพิ่นหมุนนะเห็นบ่คะหมุนนะเห็นบ่พี่น้องเอออันนี้คือเรามาสำรวจดูนะ แต่ละต้นต้นทุเรียนก็กำลังต่อยอดต่อยอดเนาะพี่น้องเนาะก็ต้องดูทุกวันต้องเอาใจใส่ทุกวันเลยนะคะ ประมาณนี้นะอันนี้คือเขามาย่างเบิ่งสวนน้ำบ่แห้งตัวนี้พี่น้องน้ำบ่ค่อยแห้งอ่าอ่ะแต่ว่าเพิ่นก็สิให้อยู่ประมาณจักสามสิบนาทีไปหาชั่วโมงนี่แหละนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ทุกคนที่ดูคลิปค่ะเบิ่งอ่าตัวนี้คือกันนะสปริงเกอร์อ่อนตัวนี่ไหมขอบคุณนะคะ ทุกคนขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้ขอบคุณนะคะที่ดูคลิปให้